มาเด้อขวัญเด้อ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พบกับเจ๊แดงอยู่ในงานมงคลสมรส เจ๊แดงจะแต่งงานรอบสองอ่า แต่งงานรอบสอง นะ เอาภาพและบรรยากาศให้เบิ่งค่ะ ลูกชายแม่หมูเพิ่นสิแต่งงานเนาะค่ะเนาะเจ๊แดงก็สิเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งในมื้อนี้วันนี้เป็นจังใดประเพณีบ้านเฮาแต่จัดกันย่อมๆบ่หรูหราบ่ฟู่ฟ้าปานใดเนาะ เอาแต่ ญาติพี่น้องเฮานี่ล่ะคนใกล้ชิดนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งภาพและบรรยากาศเดี๋ยวเจ้าสาวสิแห่มาแล้วค่ะเข้าไปต้อนรับเจ้าสาวกัน เพิ่นนี่แห่ไพ่ เอาสะใภ้มาสู่บ้านค่ะเพราะว่าไผ่มาอยู่นำเนาะสะใภ้มาอยู่นำเนาะค่ะ สู่เอาสะใภ้อยู่นี่แหละค่ะ สะใภ้สิเดินทางมาเข้าไป โฮ สู่เอาไปแห่เอามา ทำพิธีอยู่บ้านเจ้าบ่าวเนาะค่ะเนาะเป็นประเพณีเฮา ที่ว่าเจ้าสาวมาอยู่บ้านมาเลี้ยงย่าเฮาก็มาสู่อยู่บ้านเฮาค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ เบอร์โทรเก็ขึ้นให้หน้าจอแล้วก็ครีมสุดละพันหนึ่งร้อยบาทลดราคาจัดโปรลดราคายาสายตาบำรุงสายตาตาฝ้าตาฟางน้ำตาไหลน้ำตา ตาไหลเนี่ยเหมือนเศร้าเนาะแล้วก็ แคลเซียมบำรุงกระดูกค่ะ สั่งกันเข้ามาได้ นะคะเอากลับมาเอ๊
ครับคุณแม่
สวัสดีค่ะมาแสดง
ส้ม
ความยินดีกับแม่หมูเนาะ
ก็ยินดีครับ
แม่หมูสวยเป็นพิเศษค่ะวันนี้
แม่หมู
สวยมากอ้าวพ่อหมูอ้าว <laughs> พ่อหมู แฟนแม่หมูนะคะท่านผู้ชม
จะตัวน้อยก็แม่หมู
<laughs> โอ้สีชมพูสุดหล่อ อันนี้คือผู้ใดเนาะเนาะ
เข้าใจ
เป็น อ๋อเป็นน้อง
อ่า
ครับเอ้า
คุณแม่
นี่ยังก่อนนี่
คุณแม่
จนเลื่อมเหรอลงคลิปอยู่บ่
แม่เกด ไปเลยลูกจ้ะแม่เกดเพื่อนแม่หมูค่ะ
แม่เกดแม่เกด เออแม่เกดเนาะค่ะเนาะติดตามช่องแม่เกดก็มีแม่เกด Channel เนาะ
มื้อนี้ไอ้เจ้าบ่าวเพิ่นแห่มาบอกคุณแม่
เจ้าสาวเฮมา
เจ้าสาวแห่มา
เจ้าสาวมาสู่เฮาสู่เอาเจ้าสาวเฮาสิเอาไผ่มาเลี้ยงย่า ก็ไปสู่เอาเจ้าสาวมาทำพิธีอยู่พี่นะ ตามประเพณี เอาเจ้าสาวเอาลูกไผ่มาเลี้ยงเด้ ก็ต้องสู่มานะมันล่ะ มาสู่พี่ โต๊ะจีนกำลังเริ่มค่ะ
ก็ ขบวนเจ้าสาว
แม่นล่อล่อตั้งทับล่อ
หน่อยนึง
มันจะเป็นผู้ขันประตูตัว
พอขึ้นมาแล้วล่ะ
เอ้า กำลังมาแต่ไปแห่ต้อนรับลูกไผ่เฮา ไปเอาไผ่มาเลี้ยงย่า
อาจารย์เขาเจ้าผู้ไม่มาตัด ไม่ท้าทาย ไอ้เนี่ย
ว่าสิตันเอาดอก
นี่ก็คือเออ
สิลัดเอาดอกเงินนั่นนะ
กำลังคือแม่น่ะนี่ นี่นะพูดว่าคือ
ได้เงินมาผูกแขนได้ไหมเนาะ เออ ลัดเอาเงินมาผูกแขนเฮา เอาดอลลาร์ก็มา
ครับผม
ดอลลาร์ก็มา เอาบรรยากาศกันท่านผู้ชม เอ้า น่าสิเอาลูกโป่งมาใส่แขนเต็มนี่เนาะ แฟนแม่พ่อแม่หมูค่ะท่านผู้ชมเพิ่นไปทำงานเมืองนอกตลอดเนาะ แบบลูกชายเพิ่นปักผู้สิแต่งงานเพิ่นก็ไปทำงานเมืองนอกแล้วก็ บินมา บินมาทั้งพ่อทั้งลูกมาในงานแต่งแล้วก็จะบินกลับนะคะ แต่งแล้วก็สิบินกลับ ต่างประเทศหาเงิน เอาสองหนุ่ม สองหนุ่มมาเจอกันจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีจะญาติพี่น้องร่วมกันมื้อนี้
ร่วมกันอยู่ว่าไก่อยู่สวัสดีครับเจ้าผู้ใดโอ้ผมบ่ค่อยรู้จัก
เออ กัน กันบ่ กันบ่เป็นงานก็ว่าฮะ
เด้อ ว่าแต่นามสกุลเดียวกัน
บ่าวเฒ่า
นามสกุลเดียวกันอยู่เบิ่งเฟซ
บ่าวเฒ่า Channel
กดโอ้ยกดยังไงอยู่แต่ว่าบ่ค่อยรู้จักกัน
เออ
บ่ค่อยรู้จัก
เพิ่นก็หนีจากบ้านเฮาแต่น้อยเนาะ
นี่
ก็เลยบ่คุ้นบ่เคย
ผู้ใด
อันน้องโหลเนี่ยลูกแม่ตู้อัน ลูกแม่ น้องแม่ล่ม หรืออ้ายแม่ล่ม
บ่
น้องเนาะเออ ว่าน้องแม่ล่มกันแม่ล่มรู้จักอยู่บ่
รู้จักรู้จัก
คันน้องลงมา
รู้จักอยู่รู้จักอยู่
เออ คันต่ำลงมาน่ะบ่ฮู้ ออกโรงเรียน
ติดตลงเฟซอยู่ว่านามสกุลเดียวกันอ้าวเป็นจังได๋ว่าจะติดตามเบิ่งอยู่
เออ ค่ะ บ่าวเฒ่า Channel ติดตามได้ YouTube เอาถ้าชมบรรยากาศกันท่านผู้ชมกำลังสิมากันเจ้าสาวก็ได้
ตอนนี้นะครับขบวนขันหมากได้มาถึงแล้วนะครับผม ครับ
ประตูเงินประตูทอง ติดก็ติดบ่เป็นเนาะ อ้าว บ่มีแนวแลกบ่ให้เข้าเด้บัดนี้ ต้องมีแนวมาแลกจังสิเข้า
เสียงโห่ ไปเถิดพี่จ๋าเมื่อเย็นวานขอน้องรักกันเวลากับคนอยุธยาจิตใจน้องก็หม่นหมองเหลือแสนต้องการทดแทนพระคุณข้าวปลาพี่เองเป็นคนใจเบาทิ้งน้องให้คอยเหงาก็แต่กินน้ำตา น้องว่าจะยกมามาก่อนหาน้ำลามาออกพรรษา แล้วความงามความไฟเป็นเวลาสองปีพี่ก็ไม่มาเสียงที่บอก อกนางดังจะปลิววิวว่าอุรา เอาขันมาที่กลับไปอย่าได้คิดเสียใจ ชาติหน้าไม่
ผู้ชายใจไม่ยิ่งใจบ่ได้
แม่เราไม่เป็นไรเอา บอกจ้างเขาบ้านกับว่าจ้าง
บ่จ้างเขา
สิบ้านเขาเพื่อนเนาะ ให้เขาอยู่บ่เฮา
บ่
ให้เขาแม่มันได้ เสียเวลาเพิ่น มีมีมีตันแรกเราอันกันเอาแม่อยู่บ้านเขาเจ้าบ้าน
เอา
แม่
เราก็บ่มาแลกว่าเราน่ะบ่แนวมาแลกเลย โอ้ยก็สิเข้ามาซื้อเนาะ บ่มีแนวมาแลก เออ ของเฮาก็แลกกันสันตัว มันจังสิคือ อุ้ยเนาะ
เอาแรกมา เออแรกมาแรก
เอาแลกมาสองขวดเลย เออเออ
ตอนนี้นะครับเจ้าสาว
ขวดเลย โอ้ยเอาใส่ได้กระเป๋าไป
กำลังตกลงกันอยู่ว่า
จ้าไปเข้าได้บัดนี้เข้าได้เข้าได้
เอาแล้วนะครับ
กูสิมาเป็นย่านี่เนาะ
อ่านะครับขอเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ที่
เออเป็นข้อโศกแน่ๆเออสวยค่ะ
เป็นการทำพิธีนะครับบายศรีสู่ขวัญผู้บ่าว
แม่น้องกำแพงก็สวย
ไปเก็บภาพเลย
ได้ยินมาเจ้าบ่าวสั่งมาจากนอก
ไม่รอแต่เนาะวันนี้
เก้าธันวา เก้าธันวาเนาะ เออรอเนาะ ปักรออีหลีนนท์ยาก็สวย รอรอลูกชายรอ
แม่ยายควรอย่าไห้เด้อ อย่าไห้เด้อปลื้มใจ ห้ามไห้ลูกพี่ห้ามไห้ โอ้ยน้ำตา
ลูกชายเพิ่น ลูกสะใภ้คือกันกับยาคัก
จงขอมาเพียงผู้ทั้งขวัญเจ้าผู้เป็นผู้วาง ว่ามาเด้อ ให้เจ้ามาชมห้องขวัญจุแก้วมาหอดเท่าให้ทัดดอกปุ่มฟุ้ม บ้านจุ่มเจือนั่นเงินดอกพัดเท่าทัด
มาเด้อขวัญเด้อ
ขวัญแก้